โอ้นิดเดียวแบ่งพ่อกิน
นิดเดียว
ขี้เหนียวอ่ะแบ่งพ่อกินนิดเดียว
ลงมา
ไม่ได้กินหรอก ไม่ได้กินอ่ะมัวแต่ห่วง
เอากินหน่อย
โอ้พอแล้ว โอ้พ่อแย่งพ่อแย่ง เอาพ่อไม่ซื้อของเล่นให้นะ
เอากินมา เอากินหน่อยพ่อกินหน่อยนะหน่อยเดียวหน่อยเดียวขอหน่อยเดียว ขอหน่อยเดียว ไม่ได้ได้ไงอ่ะไม่ได้ได้ไงพ่อกินหน่อย
ไม่ได้ ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ ไม่ได้ได้ไง
ฮะ แบ่งพ่อก่อน
เออ ดูเกาะหัว พ่อพ่อหน่อยพ่อขอหน่อยพ่อขอหน่อย นิดเดียวนิดเดียวลูก ไม่ได้ได้ไงล่ะลูก ถูกไหม
โอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้วพ่อไม่ขอแล้ว พอแล้ว เด็กขี้หวง เด็กขี้หวงหนึ่งอัตรา เดี๋ยวกินเยอะไม่ได้เดี๋ยวหนูไอ หืม แม่มีองุ่นนะหนูกินองุ่นไหม หืม
เออไปกินองุ่นเดี๋ยวพ่อปอกให้เดี๋ยวพ่อนั่งปอกให้ครับนึงพ่อไปเปลี่ยนชุดก่อน
หืมกินองุ่นไหม เอาเปล่าองุ่นอ่ะ โอ้เหลือเยอะเลยวอดก้าหนูจะห่วงทำไมอะลูก
กินหมดเนี่ยไอแน่แน่
เออพ่อมากินอีก
เดี๋ยวไปเอาองุ่นมาเปลี่ยน
อ่าหน้าเขาทำอะไร ไปให้พ่อกินด้วยไปเดี๋ยวลูกไอไป ไป
พ่อกินหน่อย ขอมา
<laughs>
เร็วเออขอพ่ออาทิตย์หนึ่งขอพ่ออาทิตย์หนึ่ง
โอ
โอ้
เต็มใจให้มากถึงขนาดแตก
้ งำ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 
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ขอเอาอีกเอาอีกเอาอีก
ไม่ห่วงอ่ะ เอาอีกลูกเอาอีกเอาอีก
โอ
ถ้างั้นพ่อมาซื้อของเล่นให้นะเอาเก่ง
้ อ้ำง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 ำ
เก่ง
อืม
พอแล้วเหรอ ให้หนูกินเถอะพอแล้ว กินเยอะไม่ได้เดี๋ยวไอ มัมมัม อร่อยไหมล่ะ หืม อร่อยไหมลูก พับปากถุงลง อืม ในของเล่นหนู ป้อนแม่หน่อยมา อ่ะป้อนแม่หน่อย หืม
Go.
โอ้ เหรอ เขาร้องเพลงอย่างนั้นเหรอ ต้องพูดเป็นคำสิ พูดอย่างนี้ใครจะรู้เรื่องอ่ะ ฮะอืม พูดเป็นคำสิลูก ฮะพูดเป็นคำ พ่อมาแล้ว ฮะ เรียกพ่อสิ เรียกพ่อมากินด้วยไปกินอย่ากินเยอะ ไหนพ่อแกะให้แล้วพ่อแกะองุ่นให้เอาเปล่า พ่อเอาองุ่นมาให้ไม่ต้องกินเยอะนะอันนี้นะ วอดก้าอยู่ไหน เอ๊ะ
ไม่ลูกกินไหมเนี่ยองุ่นเนี่ย
วอดก้าอยู่ไหน วอดก้าพ่อเอาองุ่นมาลูก
กินไหม
เนี่ยเอาองุ่นกินเปล่า กินไหมเนี่ย
กินไหมเนี่ย
<laughs> กินก็ลงมา นั้น ลงมานั่งข้างๆพ่อเร็ว เร็วๆกินเปล่าองุ่นอ่ะ หืม องุ่นอ่ะกินไหม เนี่ยมากินองุ่นกับพ่อเร็วๆ เนี่ยพ่อปอกองุ่นให้ ลงมา ข้าวโพดป๊อปคอร์นไม่ต้องกินเยอะหรอก ลงมาดีๆเดี๋ยวตก
อืมอันนี้ก่อนนี่มานี่
พ่อเก็บไว้ให้
นี่มากินนี่เนี่ยลูก
นั่งรอ
อืมอืม
อร่อยปะล่ะ
เนี่ยอร่อยไหมลูก
อร่อยไหมลูก
อืมตีนตีนตีน
<laughs> อ้ำ อ้ำ เก่ง
นั่งดีๆนั่งใหม่
นั่งใหม่ นั่งใหม่ มานั่งอย่างนี้ นั่งใหม่ นั่งใหม่วอดก้า
อืมนั่งใหม่
นั่งใหม่ นั่งดีๆลูก เออ เก่ง <laughs> ความสามารถพิเศษ พอยัง เรื่องกินไว้ใจวอดก้าครับ